ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ghost House นะครับผมมาวันนี้นะเรามาพายเรือ เข้าไปหาบ้านเขียวมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะทุกคน นะวันนี้กำลังพายเรือนะฮะ พายเรืออยู่นะทุกคน เอาเรื่อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเนอะ
เอาฮาไม่ตี
ฮะ เอาฮาเลยเหรอวันนี้เรามากับช่องตาหลวงจอมหาเรื่องนะฮะ วันนี้
อุ้ย
จะพาทุกคนนะฮะ ไปดูบ้านเขียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีตีตี
ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย
ตีตีตี
พายกับหลังพายกับหลัง ทุกคนไปไม่ถึงบ้าน
เดี๋ยวอันนี้พาทุกคนเอาบรรยากาศเฉยๆครับ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรพี่มันพายได้พี่แต่ไม่ได้
อะไรครับเนี่ยคนพายเรือ อุ้ย โอเคจะถึงแล้วทุกคน ผูกเรือเรียบร้อยทุกคนถึงบ้านเขียวเป็นที่เรียบร้อยครับ นะครับผม ที่นี่นะฮะเป็นบ้านเขียวขุนพิทักษ์นะครับผม นะฮะเป็น บ้านที่ท่านอาศัยอยู่นะครับผม วันนี้ก็ ยินดี ได้เข้ามา เยี่ยมชมนะฮะวันนี้มากับช่อง ตาหลวง จอมหาเรื่องนะครับผม เป็นช่องพิสูจน์ ผีนะฮะ ทุกจังหวัดนะครับ วันนี้ก็ได้ มาเจอกับพี่บิ๊กนะครับผม อันนี้ก็เป็นทางเข้าบ้านนะฮะ ของบ้านท่านขุนนะครับผม แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า นะครับรูปภาพข้อความนะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ ประตูบานคู่โบราณนะครับผม นี่นะฮะ ประตูบานคู่โบราณนะจ๊ะ เข้าของน่าจะเก่า โอ้ยนาฬิกา โบราณโบราณเลย นี่ก็เป็นเก้าอี้ที่ท่านขุนเขานั่งนะครับ เป็นท่านขุนเขานั่งนะทุกคน โอ้ทีวีโคตรเก่า ช่อง7ทุกคนมีสติกเกอร์ช่อง7ด้วย โห เขาใช้ยังไงอ่ะ ใช้ไม่เป็น นี่ท่านขุนเขาน่าจะมานั่งดูทีวีนะครับตรงนี้นะทุกคน นะ โห ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ว้าวตามากทุกคน เป็นอะไรที่ว้าวตามากๆนะฮะ นี่เขาก็บอกว่าตู้โชว์นะตู้โชว์เป็น ลักษณะ built-in ถอดได้ทุกชิ้นนะฮะ ด้านหน้าบ้านนะครับนี่ก็เป็นรูป สมัยนั้นนะครับผม ที่นี่สามารถมาเยี่ยมชมได้นะพี่ๆนะเขาเปิดให้รับมาเยี่ยมชมนะฮะ อันนี้ก็เป็น โต๊ะที่ท่านขุนนะฮะจะมานั่งกินกาแฟตรงนี้นะฮะน่าจะใช่นะครับ โหของในตู้ นี่ก็เป็น รูป ท่านขุนนะครับเป็นรูปท่านขุนนะฮะ แล้วก็จะมี ตู้เสื้อผ้าท่านขุนนะฮะ มีหมวกด้วยนะครับทุกคน เป็นบ้านไม้หมดเลยนะฮะทุกคน เดินดูรอบๆชั้นล่างให้หมดก่อนนะฮะ อันนี้ก็เป็นหีบ นะครับ ก็มีตังอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ นี่เป็นตู้อะไรเอ่ย มีเขียนบอกนะฮะ เป็นตู้เหล็กนิรภัยนะครับผม เป็นตู้เหล็กนิรภัยนะฮะ ที่เก็บ กระดาษแดง อ๋อ เป็นที่เก็บเอกสารสำคัญนะครับผม นะ ของประเทศเยอรมันนะฮะ ตู้นี้นะครับ โอ้เป็นตู้เหล็กจริงๆเป็นตู้เหล็กเลยทุกคน เหล็กจริงๆ หนังสือ โอ้ทุกคนบ้านท่านขุนนะเนี่ย สวยมากเลยอันนี้ภาพสมัยก่อนนะครับ เป็นภาพ สมัยก่อน นะครับผม นี่ก็เป็นรูปท่านขุนนะฮะ นางทองสุขด้วยนะครับน่าจะเป็นภรรยานะครับ อันนี้เป็นประวัตินะครับผมเดี๋ยวผมจะ เอาของขึ้นสูงๆนะฮะ ให้ทุกคนได้อ่านด้วยนะฮะ ใครที่มองเห็นสามารถซูมได้นะครับพี่ๆ YouTube สามารถซูมได้นะฮะ แล้วก็อ่านกันได้นะครับผม นี่ประวัติของ ท่านขุนนะฮะ นี่นะครับ ทุกคนซูมอ่านได้นะครับ โอ้แต่ผมจะปิดก็ไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะยืนไกลๆทุกคนสามารถซูมอ่านได้นะครับพี่ๆนะครับ โห2435ว้าวตามากทุกคนผมบอกเลยว่าที่นี่ว้าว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  นะตรงนี้ เป็น ที่คนเขามาเที่ยวแล้วก็มากราบไหว้ท่านขุนนะฮะ นี่นะครับเป็นที่เรามากราบไหว้ท่านขุนนะครับผม ก็จะมีเซมซีนะฮะ แล้วก็มีปิงปองนะครับผม คนเขามาขอโชคขอลาภกันนะฮะ กับ สถานที่แห่งนี้นะทุกคนมีจุดธูปเลขด้วยนะ มีจุดธูปเลขด้วยนะ อันนี้ก็เป็นประวัติบ้านเขียวนะฮะ เป็นอักษรไทยนะครับ ก็พี่ๆซูมอ่านเอาเองได้นะพี่ๆนะ อย่างสวย แล้วของโบราณมากนะครับ เป็นเกียรติอย่างช่องเลยนะทุกคน เป็นเกียรติของช่อง Ghost house เลยนะเนี่ย นะ นี่ก็มีประวัติอีกแล้วนะฮะ ประวัติบ้านเขียวขุนพิทักษ์นะครับ สามารถซูมอ่านได้เหมือนเดิมครับพี่ๆ แจกันนาฬิกา ของในตู้ ชา นะครับถ้วยชานะทุกคน นี่น่าจะเป็นของใช้ของท่านขุนนะครับ นาฬิกาโคตรเก่า นี่ก็มีตู้ชานะครับ ป่ะเดี๋ยวเราดูข้างบนกันดีกว่าทุกคน นะ เฮ้ยห้องนี้เรายังไม่ได้เดินดู นี่ก็เป็นนาฬิกา ไม้เงานะครับ ขนลุกสู้ สวยจริงๆทุกคน อันนี้ก็เป็น นะสมัยก่อนอาจจะไม่มีไฟนะฮะไม่มี เครื่องใช้ไฟฟ้านะนี่น่าจะเป็นที่จุดเทียนนะพี่ๆนะครับน่าจะเป็นที่จุดเทียนนะฮะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นรูปพระลมฉันลักษณ์นะครับพระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีนะฮะ โห เจอทีวีอีกแล้วนี่พัดลม ดูหน่อยพัดลมพัดลม โหพัดลมทุกคน ดูปุ่มกดดิ ของจริง ของจริง อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นซีดีนะฮะ สมัยที่ขุนพันธ์เขาใช้นะครับ ขุนพิทักษ์เขาใช้นะครับผม นี่ก็เป็นทีวีนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นลำโพงนะครับผม มีเครื่องเล่นซีดีมีเครื่องเล่นวิทยุด้วยนะทุกคน โห มีเครื่องเล่นวิทยุด้วยนะฮะ อันนี้ เก่าจริงอันนี้น่าจะไว้ใส่เทปนะฮะ ไว้ใส่เทปนะครับผม แล้วก็กดเล่นตึ๊บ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  นะครับ มีพาน เป็นบ้านไม้นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราดูข้างบนกันดีกว่าทุกคน คือมาดูข้างบนกันบ้าง นะ นี่ก็เป็นเก้าอี้นะที่ท่านขุนนั่งนะ สร้างมาจาก อะไรวะเขาเรียกไม้อะไรทุกคนคอมเมนต์บอกผมหน่อยเนาะ เป็นไม้โยกนะครับผม ปะดูข้างบนดีกว่า ขึ้นมาแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ขุนพิทักษ์นะครับเป็นห้องนอนของท่านขุนนะครับ โอ้เป็นห้องนอนของท่านขุนพิทักษ์ ถ้วยชา ถ้วยชา นี่ก็รูป นะครับใบหน้าของท่านขุนนะฮะ นี่เป็นห้องนอนของท่านขุนนะครับ มีหีบนะครับมีตังอยู่ข้างในนะ มีเซยมซีข้างบนด้วย คนนั้นมาขอโชคขอลาภนะครับ อันนี้ คืออะไร อันนี้คืออะไร เหมือนเป็นโปสเตอร์ อ๋อละคร นะ ละครที่เขาน่าจะ มาถ่ายแล้วก็ใช้สถานที่นี้ถ่ายนะ น่าจะใช่นะทุกคน อ๋อนี่เป็นหีบ เป็นหีบนะทุกคน มีรูป พระแก้วมรกต นะ อันนี้เป็นห้องพระนะครับ เป็นห้องพระนะครับผม ผมชอบทรงบ้านว่ะ สวยมากเลย พระแก้วมรกตอยู่ในตู้นะฮะ มีแบงค์10ด้วย ทุกคน โอ้พระแก้วมรกตอย่างสวย แล้วก็มีรูป หลวงพ่อนะพระอาจารย์นะครับผม ห้องร5อ๋อ ห้องร5คืออะไรห้องร5โห ทุกคน มีดาบด้วย มีดาบด้วยครับ นี่ดาบของจริงใช่ไหมเนี่ย น่าจะของจริงอ่ะ โอ้โห นี่น่าจะเป็นรูปท่านร5นะครับ ทำกับข้าวนะครับผม อุ้ยฟ้าร้อง นี่ก็เป็นที่ระเบียงนะที่ท่านร5ชอบมานั่งนะ เห็นตามในรูปนะทุกคน ท่านร5เขาชอบมานั่งตรงนี้นะ ลม ฝนตกด้วยนะทุกคน นี่ก็เป็นระเบียงนะฮะ นี่มี เขาบอกด้วยระเบียง นำเข้าจากยุโรป ปูนนำเข้าจากยุโรปกระเบื้องนะฮะ ในสมัยนั้นนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน หมดแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับผม หมดแล้วนะฮะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขออนุญาตลงก่อนฝนมาแล้ว อ่ะก็โอเคครับพี่ๆเราก็เดินนะฮะ ชม บรรยากาศข้างในบ้านบ้านเขียวบ้านท่านขุนพิทักษ์นะครับผม เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นสถานที่นะครับที่เขาอนุรักษ์แล้วก็ให้ทุกคนมาเยี่ยมชมมากราบไหว้มาขอโชคขอลาภนะครับ อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะพี่ๆนะใครอยากมาเยี่ยมชมสามารถมาได้นะครับตอนนี้ฝนตกแล้ว นะพี่ๆนะ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม นะเพื่อเป็น กำลังใจนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้บ้านท่านขุนพิทักษ์ก็เดินสำรวจนะครับวันนี้ สวยนะครับ สวยและบ้านอย่างใหญ่มากๆนะครับผมโอเคพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลากลับไปก่อนนะครับเสียงฝนดังมากนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะไปที่ไหนนะครับผมเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ